มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช่องทางชมสดแบดมินตัน กุลวุฒิพบกับวิกเตอร์ ชิงเหรียญทองโอลิมปิก 2024 โปรแกรมถ่ายทอดสดแบดมินตันชายเดี่ยว รอบชิงชนะเลิศ กุลวุฒิ วิทิตศานต์ พบกับวิกเตอร์ อาเซลเซน ที่สนามอาดิดาสอารีนา ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เวลา 20:40 น. สำหรับสถิติของคู่ชิงชนะเลิศแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวศึกโอลิมปิก 2024 ระหว่างวิวกุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือวางอันดับ 8 ของโลกกับวิกเตอร์ อาเซลเซน มือวางอันดับ 2 ของโลกจากเดนมาร์ก ก่อนเกมนี้ทั้งคู่เคยพบกัน 7 ครั้งแล้วนะคะ ซึ่งวิกเตอร์ อาเซลเซนเอาชนะ 6 ครั้งติดต่อกัน แต่ทว่าครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่พบกัน วิวกุลวุฒิสามารถเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้เมื่อปี 2023 ในรายการอินเดียโอเพ่น 2023 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ